เครื่องฟอกอากาศเป็นไอเทมที่สำคัญสำหรับคนในยุคนี้ ที่ต้องเผชิญกับมลภาวะทางอากาศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง หรือเชื้อโคโรนาไวรัส และในวันนี้ฝ้ายได้รับผลิตภัณฑ์จากทาง Acer จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ และที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ AcerPure Cool รุ่น ซี สอง ค่ะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่มาในกล่องจะมีตัวน้องเขาค่ะนะคะ แล้วก็มีสายไฟ มีรีโมทแม่เหล็กตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานและใบรับประกันค่ะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ของน้องเขาเลยนะคะ ถ้าเรามองจากภายนอกก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยวัสดุเป็นพลาสติกสีขาวขุ่นนะคะ ฟังจากเสียงได้เลย นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์เขาค่อนข้างจะแปลกตานิดนึงค่ะ ด้วยความที่ด้านบนเป็นตัวพัดลมเนาะ แล้วก็ด้านล่างเป็นตัวเครื่องกรองอากาศ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วฝ้ายจะยังไม่เคยเห็นดีไซน์เครื่องฟอกอากาศที่เป็นแบบนี้นะคะ มาต่อกันที่การทำงานของเขานะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนค่ะ ด้านบนจะเป็นตัว Airflow นะคะ ช่วยหมุนเวียนอากาศจากเครื่องกรองด้านล่าง สามารถเงยหน้าขึ้นลงได้ เก้าสิบ องศา แรงลมไปได้ไกลถึง สิบสอง เมตรเลยค่ะ ครอบคลุมพื้นที่บ้านหรือว่าห้องเล็กๆภายในคอนโดได้ดีเลยทีเดียว เครื่องฟอกอากาศด้านล่างนะคะ หมุนซ้ายขวาได้ แปดสิบ องศา ช่วยฟอกอากาศได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ น้ำหนัก หก กิโลกรัม ค่อนข้างหนักเลยค่ะ การเคลื่อนย้ายโดยส่วนตัวแล้วฝ้ายคิดว่าค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าในตัวของเขาเนี่ยจะไม่มีล้อนะคะ ต้องยกอย่างเดียวเลย โดยฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะเป็นแบบทัชสกรีนค่ะ ในปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดผลิตภัณฑ์ หากกดปุ่มนี้ค้างไว้ สาม วินาที จะเป็นการเปิด Wi-Fi ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นปุ่มปรับความเร็วเครื่องฟอกอากาศค่ะ หากกดปุ่มนี้ค้างไว้ สาม วิ จะเป็นการเปิดฟังก์ชันล็อกค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นปุ่มปรับความเร็วพัดลมด้านบนนะคะ จะสามารถปรับความเร็วได้ สิบ ระดับ และหากกดปุ่มครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ ตัวพัดลมจะทำการปิดค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นปุ่มตั้งเวลาปิดนะคะ และหากกดค้างไว้ สาม วินาที จะเป็นการตั้งโหมดเงียบค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นปุ่มปรับโหมดหมุนซ้ายขวาของตัวเครื่องฟอกอากาศนะคะ และสุดท้ายค่ะ จะเป็นโหมดปรับขึ้นลงของตัวพัดลมด้านบนค่ะ มาดูกันที่ฟิลเตอร์ของเจ้า AcerPure Cool กันบ้างนะคะ ความพิเศษของตัวนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับ โฟร์ in วัน HEPA Filter จะมีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นแรกนะคะ เป็น Pre Filter ช่วยกรองฝุ่นเศษขนของสัตว์เลี้ยง ชั้นถัดมานะคะเป็น HEPA Plus Filter ค่ะ ชั้นนี้จะช่วยในการกรองเชื้อแบคทีเรีย และดักจับโคโรนาไวรัส และไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ค่ะ ถัดมานะคะ HEPA สิบสาม Main Filter จะช่วยขจัดฝุ่นละออง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ และฝุ่นขนาดเล็กได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน ได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะจะเป็น Carbon Filter ค่ะ ช่วยขจัดก๊าซพิษและกรองกลิ่นเหม็นอับภายในห้องค่ะ และความพิเศษของเจ้า AcerPure Cool รุ่น ซี สอง รุ่นนี้นะคะ นอกจากจะควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้แล้ว ยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Acer Pure Life ได้ค่ะ โดยสามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ มาถึงค่าตัวของน้องเขากันบ้างนะคะ จะอยู่ที่ เก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนฟิลเตอร์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคาก็ยังถือว่ารับได้อยู่นะคะ และถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ และ Acer Online Store นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ